วันนี้มาซื้อกะเพราร้านป้าทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม สุดยอดครับผมทุกคน ครับ นี่ครับ
ครับ ฮะ
เพราะว่าพิเศษ
โอ้
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับผม นี่ กะเพราครับผมทุกคนทุกคนวันนี้ได้ ได้ กะเพราหมูชีน ทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บ ผมจะไปดูแตงกวาก่อน ทุกคนดูครับผมทุกคนว่าฝนตกแรงแค่ไหนดูน้ำขึ้นขนาดนี้ น้ำขึ้นเยอะมาก จนจะท่วมสวนผักของเราแล้วผมทุกคน น้ำขึ้นเยอะดู ฝนตก ตกนานแล้วก็ตกเบาๆ ดูแตงกวามีไหมโหทนดูมีอยู่นะ หืมทนได้ไหม จะเอาสักสองหน่วย ผมดูสักสองลูก อืม ไปกินแก้ม ผมโดนมดกัดแมลงกัดตรงนี้เจ็บมากเลยวันนั้น อ๋อ น่าจะไม่มีแล้ว โอ้ยนี่ยังเล็กอยู่เลยทน ดู ยังละอ่อนอยู่เลย เอาไปก็ได้แต่ก็แล้วไปชิมใช่ไหม ช่างเท่ก็นั่งพักผ่อนอยู่ตรงนู้นครับผม ทนดูผมตรงนี้ ได้ที่นั่งกินแล้วผมต้น ผมเห็นลังกระดาษ กระดาษมาทำเป็นที่รองก่อน นี่ทุกคนดูข้างหน้าเรา โอ้โหหญ้าขึ้นเยอะนี่ วันก่อนผมตัดฝั่งนี้ หญ้าขึ้นไวมากไวเกิน กินข้าวกันโอ้ยุง ปุ้ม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  ครับกล้องก่อน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทนขอบคุณมากๆครับผมทนทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผม ขอบคุณจากใจครับผมทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไร ขอบคุณครับโอ้ กินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผมทุกคน โอ้ยุง โอ้ ยุงเยอะมากครับผมทุกคน มาผมทุกคนมากินข้าว เที่ยงด้วยกันครับผมทุกคนดู กะเพราหมูชิ้นโอ้โหลม ลมพัดโดนนี่กะเพราหมูชิ้นไข่ดาวผมทุกคน อ๋อเขาให้ช้อนมาทั้งสองอัน ยุงกัดเจ็บมากเลยทุกคน ฝนตก ยุงเยอะนี่ทุกคนดูไข่ดาว นี่ทุกคนดู ลาดลง นี่กินกะเพรา อืม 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 ป้าก็มีแตงกวาให้ด้วยนะ แต่ผมก็ไปเก็บของเราเพิ่ม อืม อืม กรอบ อืมคนดู ไข่ดาวเน้นๆครับผม อืม อืม อืมยุง ยุงก็แมลงอืม เนื้อ เน้นเน้น อืม อืม ยุงกัดเจ็บเลยผมทุน กัดโดนคอเจ็บมากเลย อืม อืม เนื้อ อืม มันคันนะผมทุน โอ้ นกบิน อืม แดดเริ่มออกแล้วครับผม อืม ตบยุงข้าวเกือบร่วงครับผมทุน อืมทุนดู อืม หมูเน้นๆ อืม ร้อยผม อืม ไม่ได้กินกะเพราป้ามาหลายวันแล้วผมทุน เปลี่ยนไปกินอย่างอื่นบ้างครับผมทุนผม บางทีกินไก่ทอดไก่ย่างบ้าง ผมไม่ได้เอาน้ำมาครับผมทุน อืม โดนยุงกัดคันเลย อืม ผักหมดแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้เดินไปเก็บถั่ว ไม่มีผักแก้ม โอ้ทุกคนไม่มีน้ำกินด้วย อืม อืม สุดยอดเลยครับผมทุน โอ้ จะอึดผมทุน อืม เมื่อกี้ยังร่มๆอยู่เลยตอนนี้แดดออกแล้ว ออกเริ่มแรงแล้ว อืมเดี๋ยวเลยพลาดเลย เยอะ อื้อหือ สุดยอดเลยป้าทำอร่อยอยู่ ครับผมทุก รสชาติ ปริมาณอะไรสุดยอดเลย รสชาติถือว่าได้อยู่กับผมทุนโอเค อืม ช่วงนี้บางทีผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากผมทุน ไม่เป็นไรชอบกินก๋วยเตี๋ยว อืม เมืองว่ะ อือหือ คนดูเหงื่อผม เหงื่อแตกพัก อืม อร่อยเลยผมทุน อิ่มอีกมื้อหนึ่งครับผมทุน มื้อเที่ยงครับผมทุน ผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยทุกคนกันด้วยผมทุน สบายสบายชิวๆครับผมทุกคน ง่ายๆครับผม ตอนเที่ยงผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนกินข้าวกันเยอะๆด้วยผมทุนจะได้มีแรงผมทุน ใครที่ทำงานอยู่ก็กินเยอะๆจะได้มีแรงยกข้าวยกของก็มีแรงทำงานนะผมทุน แฮปปี้กับการกินกับผมทุน ช่วงนี้ฝนตกครับผมทุนตกบ่อยมากเลย อยู่ผมอยู่สมุทรปราการนะผมทุนตกบ่อยมากตกติดกันหลายวันนะบางที ตกเช้าตกเที่ยงตกเย็นครับผมทุน โอ้ขอโทษผม โอเคผมทุน ผมลาไปก่อนครับผมทุนบ๊ายบายสวัสดีครับกินข้าวกันเยอะนะครับผมทุกคน สวัสดีครับผม สุดยอดมากผมทุกคน อิ่มอีกมื้อหนึ่งครับผม บรรยากาศทุกคน เอารถกบมานั่งกินข้าวเลยวันนี้ <laughs> นี่อยู่